Somewhere over the rainbow, way up high, there
เคยสังเกตไหม ภาพบ้านของเด็กๆ มีต้นไม้เสมอ
once in a
เราอยากเก็บภาพที่สวยงามนั้นไว้ตลอดไป นวัตกรรมทดแทนไม้ Conwood
ช่วงเยี่ยมบ้าน และต่อไปนี้เป็นข่าว ซี เอส อาร์ ของสปอนเซอร์ใจดีของ Living at Home ที่มหาวิทยาลัยศิลปากร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยชาญถาวรเวชอธิการบดี และรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยสิทธิ์ด่านกิติคุณคณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ร่วมรับมอบพื้นที่ชานสถาปัตยกรรม ซึ่ง Conwood ให้การสนับสนุนผลิตภัณฑ์เพื่อใช้ปรับปรุงสถานที่ภายในอาคาร ไว้เป็นพื้นที่ทำกิจกรรม แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ด้านสถาปัตยกรรมให้แก่นักศึกษา คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ โดยมีนายสุทธิพันธ์ วัชโรภาส ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท Conwood จำกัด และนายสมยศอุดมศิลกุล ผู้จัดการส่วนกิจกรรมเพื่อสังคม กลุ่มบริษัท ปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนให้การสนับสนุนโครงการ และตอนนี้นะคะลินอยู่กับคณบดีนะคะ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยขอทราบหน่อยนะคะว่าชานสถาปัตย์คืออะไรคะ
คือคำว่าชานเนี่ยจริงๆแล้วถ้าอยู่ที่บ้านก็จะเป็นพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมต่างๆนะคราวนี้ที่คณะเราก็มีความคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะทำพื้นที่ส่วนกลางซึ่งเป็นที่พักผ่อนที่อะไรต่างๆให้นักศึกษาก็เลยใช้ศัพท์คำว่าชาน
ค่ะ ดูง่ายๆดูเหมือนชานบ้านอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อะไรอย่างนั้นนะครับใช่ครับ
ดูสบายๆ
ครับ
แล้วนะคะเห็นบอกว่าตรงนี้พื้นที่ที่เรายืนอยู่เนี่ยค่ะเป็นไอเดียของนักศึกษาด้วยในการมีการประกวดมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือครั้งหนึ่งพื้นที่ที่ที่เป็นชานตรงเนี้ยนะเป็นห้องเรียนนะครับแล้วคราวนี้นโยบายของมหาลัยก็เลยบอกว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงคืนพื้นที่ให้นักศึกษาเพื่อได้ใช้ประโยชน์ได้ด้วยความที่เอ่อคณะสถาปัตย์ที่ศิลปากรเนี่ยพื้นที่ค่อนข้างคับแคบนะเราเลยอยากจะใช้พื้นที่ทุกจุดที่เรามีให้เกิดประโยชน์สูงสุดเราก็เลยทำการปรับเปลี่ยนห้องห้องเรียนนะให้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งนักศึกษาทุกชั้นปีอาจารย์ต่างๆก็สามารถใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ บางครั้งฝนตกอะไรต่างๆ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เข้ามาใช้ทำงานได้แทนที่จะต้องไปใช้พื้นที่ข้างนอกเงี้ยครับ
อา แล้ววันนี้นะคะลินต้องขอขอบคุณนะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆ แล้วก็ต้องขอขอบคุณแทนนักศึกษาด้วยนะคะที่ทางมหาลัยเล็งเห็นนะคะถึงพื้นที่ที่ให้นักศึกษาได้ทำกิจกรรมกันขอขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ส่วนพื้นที่ที่ปรับปรุงเป็นพื้นที่ที่อยู่ในอาคารเรียนคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ชั้น ห้า เป็นห้องโถงบันไดซึ่งเชื่อมระหว่างชั้นได้ทั้งโดยบันไดและลิฟต์ และยังสามารถมองเห็นภูมิทัศน์ภายนอกอาคารได้ เหมาะสมเป็นสถานที่อ่านหนังสือ พักผ่อน และพบปะกันของนักศึกษาระหว่างที่รอชั่วโมงเรียน และเป็นพื้นที่ที่ปฏิสัมพันธ์กับส่วนอื่นๆของอาคารได้เป็นอย่างดี ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดของคำว่า ชาน
และตอนนี้นะคะอลินอยู่กับ ซี อี โอ บริษัท Conwood จำกัดค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณสุทธิพันธ์นะคะ คุณสุทธิพันธ์คะขอถามก่อนเลยว่างานนี้นะคะมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานยังไงบ้างคะ
อ๋อว่าจริงๆงานนี้ผมไม่ได้เป็นคนจัดเนาะทางมหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นคนจัดแต่ทาง
ค่ะ
Conwood เนี่ยเราเป็นคนสนับสนุนตัวตัวไม้
ค่ะ
ซึ่งเป็นวัสดุที่เราผลิตในโรงงานของเราคือ Conwood เราผลิตไม้วัสดุทดแทนไม้
อืม
มหาวิทยาลัยศิลปากรคณะสถาปัตย์เนี่ยเดิมทีบริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้มันเป็นห้องเก็บของ
ค่ะ อ๋อก็คือไม่ค่อยได้ใช้งาน
ตอนนี้ก็เป็นดำริใช่มันเป็นดำริของอาจารย์ว่าเอ๊ะทำยังไงจะเปลี่ยนห้องเก็บของตรงนี้ให้มันเป็นที่นักศึกษามานั่ง
ค่ะ อ๋อ
สันทนาการนั่งคุยกัน
ก็เหมือนตามชื่อเลยเป็นชาน
ใช่เป็นชาญแล้วก็ปรึกษากับสมาคมศิษย์เก่า
ค่ะ
บังเอิญผมก็รู้จักกับนิสิตเก่าคณะสถาปัตย์ก็มาติดต่อผมว่าเอ๊ะ Conwood จะช่วยอะไรได้ไหมผมก็บอกโอเคผมยินดีถ้าเป็นสถานการศึกษาเนี่ยผมก็สนับสนุนเรื่องไม้ให้
อืม ค่ะ มอบไม้ให้เลย
ใช่เขาก็เลยไปออกแบบไปอะไรออกมาเราก็เลยมีงานอย่างที่เห็นเนี่ยมีการประกวดซึ่ง
อ๋อ ค่ะ
Conwood เราก็ให้รางวัลคนที่ได้ชนะเลิศแล้วก็เราเอารางวัลที่ชนะเลิศมาทำจริง
อืม มาทำจริง
ใช่ซึ่งวันนี้จะเป็นวันที่ทำพิธีเปิดมอบไอ้ตัวตัวตัวเนี้ยตัวชานสถาปัตย์เนี่ยให้กับมหาวิทยาลัยศิลปากร
อ๋อเหรอ ค่ะ ก็เลยวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ทั้งหมดที่ปรากฏเป็นภาพรวมของชานสถาปัตยกรรมแห่งนี้ ผลิตภัณฑ์ทดแทนไม้ Conwood จึงเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ ที่ใช้ตกแต่งพื้นที่ที่นี่ให้แลดูสวยงาม ให้ประโยชน์ใช้สอยต่างๆได้ลงตัว เหมือนเรานั่งสบายๆ อยู่บนชานของเรือนไม้ขนาดย่อม ห้อมล้อมด้วยต้นไม้สีเขียว และธรรมชาติภายนอกค่ะ
Somewhere over the rainbow, way up high.
เคยสังเกตไหม ภาพบ้านของเด็กๆมีต้นไม้เสมอ
One sing
เราอยากเก็บภาพที่สวยงามนั้นไว้ตลอดไป นวัตกรรมทดแทนไม้ Conwood